ถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวแค่นี้ก็เสียวแล้วซ่า Howdy สวัสดีครับ ผมโปรมอสหัวหน้าแก๊งโปโตจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ
เฮ้ยนี่มันเหมือนคนตาบอดอ่ะ
วันนี้โปจะมาแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ออสเตรเลียนะครับกับคลินตันแอนเดอร์สันนะครับผมกว่าจะมาเป็นคาวบอยได้มันไม่ง่ายนะครับผมเดี๋ยวเราย้อนภาพไปดู flashback กันนะครับไป เฮ้ยหัวเราะอะไรกัน เดี๋ยว ส่วนเราฝึกงานวันแรกใช่ไหม คาวบอยอยากเป็นหรือเปล่า
อยากเป็นครับ
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยเนี่ยดูนี่อยากเป็นคาวบอยไหนลองเดินแบบคาวบอยดิ เฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้
เอาละคาวบอยเขาต้องเดินกันยังไงครับ
คาวบอยมันต้องเดินกันอย่างนี้ เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เป็นคาวบอยหูตาต้องไว ฮะได้ยินไหม
อันนี้เสียงอะไรครับ
เสียงช้าง
แล้วนี่เสียงอะไรครับ
นกเพนกวิน
แล้วไอ้นู่นเสียงอะไรครับ
นู่นเหรออ๋อกบฏตูดแดงไปเดี๋ยวรีบไปกันเถอะเดี๋ยวอินเดียนกันมันจะมากัน
ใครนะปอ
ไปนั่นไงกอลัมกับโฟโด แกนดามไงที่มันตามหาแหวนอะเอาไป